อันคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของเราละนะคะ ทีนี้เราลองดูโจทย์แบบนี้สิคะว่าเขาบอกว่าจงหา พี เอช ของสารละลายกรดอะซิติกเนาะความข้น ศูนย์จุดห้า โมลนะคะกำหนดให้ค่าคงที่ของมันก็คือ หนึ่งจุดแปด คูณสิบกำลังลบห้าอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไอ้กรดอะซิติกตัวเนี้ยถูกไหมคะมันอ่าอ่าเดี๋ยวนะคะมันเป็นกรดอ่อน เพราะฉะนั้นกรดอ่อนเนี่ยมันแตกตัวไม่หมด เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของมันตรงนี้จะไม่เท่ากับไฮโดรเนียมไอออน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก่อน จากความสัมพันธ์ของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับรากที่สองของ เค เอ คูณด้วย ซี เอ เนาะอ่ะเพราะว่าโจทย์บอก เค เอ มาให้แก่เรานะคะ เพราะฉะนั้นรากที่สองของ เค เอ เราก็แทนค่าลงไปก็เป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ คูณสิบกำลังลบห้าอ่ะทีนี้อ่ะ ซี เอ คือความเข้มข้นก็คือคูณด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตรงนี้ออกมาเป็น เก้า คูณสิบกำลังลบหก ถูกไหมคะอ่ะนักเรียนก็ถอดรากออกมานะคะ เราก็จะได้ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็คือนะคะ สามคูณสิบกำลังลบสามนะคะ ทีนี้ยังไม่ใช่คำตอบถูกไหมคะ เพราะว่าโจทย์บอกว่าจงหา พี เอช เพราะฉะนั้นนักเรียนได้ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้ว เราก็จะไปแทนค่าว่า พี เอช เนาะ พี เอช เท่ากับลบล็อกของไฮโดรเนียมไอออนอ่าเห็นไหมคะ จากคราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นลบล็อกเนาะ สามคูณสิบกำลังลบสาม เพราะฉะนั้นเรียนก็จะได้ว่า พี เอช เนาะ ก็จะเท่ากับ สาม ลบล็อกสามเนาะ ล็อกสามเราก็ไปดูตารางค่าล็อกสามมานะคะ ล็อกสามของเราก็จะมีค่าอยู่ที่อ่ะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนาะ เราก็จะได้คำตอบว่าในโจทย์ข้อนี้ พี เอช เท่ากับ สองจุดห้าสองสองเก้า ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ลักษณะนี้โจทย์บอก เค เอ มาเนาะ เราอาศัยความสัมพันธ์ของค่าคงคงที่ของการแตกตัวของกรดอ่อนเนี่ยนะคะ มาคำนวณนะคะ โดยหาค่าไฮโดรเนียมได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูโจทย์ข้อที่สองบ้างนะคะ โจทย์ข้อที่สองวันนี้เราจะฝึกโจทย์สักสามข้อนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าคงที่ของการไอออไนซ์ของสารละลายแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์เนาะ ซึ่งมี พี เอช เท่ากับ เก้า อ่ะ สารละลายข้อนี้มันมี พี เอช เท่ากับ เก้า อ่ะ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ตรงเนี้ยเนาะ โจทย์บอกว่ามันมี พี เอช เท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของเราเราเคยเราได้เราเรียนมาแล้วเนาะว่า พี เอช เท่ากับลบล็อกอ่าไฮโดรเนียมไอออน หรือมันจะมาจากความสัมพันธ์นี้ หรือเราสามารถเขียนได้อย่างนั้นก็ได้นะคะว่า หรือ เราจะได้ความสัมพันธ์ว่าไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ พี เอช เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบค่า พี เอช เราก็จะแทนค่าตรงนี้ไปว่าไฮโดรเนียมไอออนเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ลบ เก้า เนาะมันก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบเก้านั่นเองนะคะทีนี้ เราได้ไฮโดรเนียมแล้วแต่โจทย์หาค่าคงที่เนาะค่า K ในที่นี้ตรงนี้เป็นแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสก็คือค่า เค บี เนาะพอเราได้ไฮโดรเนียมออกมาแล้วนะคะเราก็มาดูความสัมพันธ์ของค่า เค ดับเบิลยู เนาะความสัมพันธ์ของ เค ดับเบิลยู ของเราคือไฮโดรเนียมไอออน คูณด้วยไฮดรอกไซด์ไอออนแบบนี้นักเรียนก็สามารถหาความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนได้จากความสัมพันธ์ของการแตกตัวของน้ำเนาะ เค ดับเบิลยู มีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังลบสิบสี่ดังนั้นนักเรียนก็หารด้วยไฮโดรเนียมที่เราได้จากเมื่อกี้อ่ะไปไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะคะอ่ะเราก็จะได้ว่า หารด้วยสิบกำลังลบเก้าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบห้าอ่ะทีนี้เราได้ไฮดรอกไซด์ไอออนแล้วยังไม่ใช่คำตอบอีกถูกไหมคะโจทย์ให้หาค่า เค บี นั้นเราหาค่า เค บี ได้อ่ะครูขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงนะคะเพราะฉะนั้น เค บี จากเพราะฉะนั้น เราหา ค่า เค บี จากความสัมพันธ์ของไฮดรอกไซด์ไอออนเนาะเท่ากับรากที่สองของ เค บี เนาะคูณด้วย ซี บี ซี บี คือค่าความเข้มข้นของเบสนะคะเพราะฉะนั้นไฮดรอกไซด์ที่เราได้มาตรงนี้คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบห้าอ่ะรากที่สองของ เค บี คูณด้วย ซี บี คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะอ่ะเราแทนค่าเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าตรงนี้อ่ะเราถอดรากออกมาเราก็จะได้หนึ่งคูณสิบกำลังลบห้าเท่ากับ เค บี คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะยกกำลังสองเนาะโหผิดตรงนี้ลบก่อนก็จะเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบสิบนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น เค บี ของเราก็จะได้เท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังลบสิบหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็จะได้ค่า เค บี ออกมาที่คำตอบ นะคะคำตอบของเราก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบเก้าก็จะเป็นคำตอบ นะคะเพราะฉะนั้น step ของข้อนี้ก็คือประเด็นแรกโจทย์ให้หาค่าคงที่เนาะก็คือ เค บี ซึ่งมันเป็นเบส โจทย์ให้ พี เอช มานักเรียนก็จะต้องหาไฮโดรเนียมออกมาก่อนพอได้ไฮโดรเนียมออกมาแล้วมันเป็นเท่าไหร่นักเรียนก็จะต้องไปหาไฮดรอกไซด์เพราะมันเป็นเบส จากความสัมพันธ์ของ เค ดับเบิลยู พอนักเรียนได้ความสัมพันธ์ของ เค ดับเบิลยู นักเรียนทราบ โอ เอช แล้วนักเรียนก็ไปหาความสัมพันธ์ของ เค บี จาก concept นี้ว่าความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับรากที่สองของ เค บี คูณด้วย ซี บี แทนค่าลงไปนักเรียนก็จะได้คำตอบค่าคงที่ ของ สารละลายตัวนี้ออกมา นะคะ ก็ลองไปฝึกทำโจทย์ตัวอื่นๆดูบ้างนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่สามค่ะอ่าข้อที่สามข้อนี้เขาบอกว่าสารละลายชนิดหนึ่งเนาะมี พี โอ เอช เท่ากับ แปดจุดสามศูนย์หนึ่งอ่ะจงหาค่าไฮโดรเนียมไอออนนะคะของสารละลายกำหนดล็อกมาด้วยล็อกสองเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง นะคะอ่ะทีนี้เราทราบค่า พี โอ เอช เขาให้เราหาค่าไฮโดรเนียม เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยความสัมพันธ์นี้ก่อนว่า พี เอช บวก พี โอ เอช เนาะเท่ากับ สิบสี่ ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะหา พี เอช ออกมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น พี เอช ก็จะเท่ากับ สิบสี่ ลบด้วย พี โอ เอช นะคะ เพราะฉะนั้น สิบสี่ ก็จะลบ แปดจุดสามศูนย์หนึ่ง นักเรียนก็จะได้อยู่ที่ประมาณ อ่า เท่าไหร่คะ ประมาณ ห้าจุดหกเก้า ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เราได้ละเนาะว่า สิบสี่ นะคะ ลบด้วย แปดจุดสามศูนย์หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าจุดหกเก้า อ่ะ ทีนี้เราได้ ห้าจุดหกเก้า ละ เป็น พี เอช เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยความสัมพันธ์ของไฮโดรเนียมไอออนเนาะเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบด้วย พี เอช เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สิบ ยกกำลังลบ ห้าจุดหกเก้า แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เทคล็อกเข้าไปก็จะเป็นล็อกของไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ก็จะเท่ากับล็อกของ สิบ ยกกำลังลบ ห้าจุดหกเก้า โอเคไหมคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ย้ายมาก็จะเป็นลบ ห้าจุดหกเก้า เนาะ ล็อก สิบ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเท่ากับนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนเนาะ ขอย้ายตรงนี้นิดนึง อ่ะ มันก็จะได้เท่ากับลบ ห้า เพราะว่าล็อกสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะ ลบห้าจุดหกเก้า อ่ะ ลบด้วยหก ขอโทษค่ะ บวกด้วยหก แล้วก็ลบด้วยหก เนาะ ตรงนี้เราก็จะได้มาเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง ลบด้วยหก นะคะ อ่ะ มาดูต่อว่า พอนักเรียนได้ตรงนี้ออกมาแล้ว เราก็ไปดูว่า ศูนย์จุดสามหนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโจทย์ให้มาแล้วว่าล็อกสองเท่ากับ ศูนย์ เนาะ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัวเนี้ยมันก็จะได้ค่าประมาณที่ประมาณล็อกสองนะคะ เพราะฉะนั้นล็อกสองอ่ะ ลบด้วย หก เนาะ ล็อกสิบ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตรงนี้เป็น ล็อกสองนะคะ อ่า ล็อกสอง บวกด้วย ล็อกสิบกำลังลบหกแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเองก็จะได้ว่าล็อกตัวเนี้ยอ๋อมันก็จะเท่ากับสอง คูณสิบกำลังลบหก อ่ะเพราะฉะนั้นครูขอเขียนข้างบนนี้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนที่เราต้องการก็จะมีค่าเท่ากับสองคูณสิบกำลังลบหกก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้อ่ะนะคะ นักเรียนลองทบทวนดูนะคะลองฝึกทำโจทย์ประเภทนี้ดูบ้างนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยทำให้นักเรียนทำโจทย์เรื่องของ พี เอช ได้ดีขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายยังคงเหมือนเดิมก็คือนักเรียนดูโจทย์นะคะลองฝึกทำนะคะข้อนี้ครูจะไม่เฉลยเนาะแต่ว่าให้นักเรียนถ้านักเรียนทำแล้วนักเรียนจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ สองจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังลบสามนักเรียนลองฝึกทำมันมีลักษณะโจทย์คล้ายๆกับโจทย์ข้อสามเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนลองลองฝึกทำดูนะคะถ้านักนักเรียนก็จะสามารถที่จะคำนวณโจทย์ประเภทนี้ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูคิดว่ามันก็คงจะมีประโยชน์ในการทบทวนเรื่องการคำนวณของกรดเบสหรือคำนวณเรื่องของ พี เอช ของนักเรียนได้บ้างนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นักเรียนสำหรับนักเรียนนะคะก็เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ